บุญกรุงเทพ อย่าพูดไปไหนเนาะวัน บ่ทันได้บ้านเก่านี่ วาย
ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 29 พฤษภาคม 2556 นะครับ ขณะนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ก็ได้จัดโครงการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะ ให้กับกลุ่มเสี่ยงนะครับของหมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 11 ซึ่งเขาดำเนินการระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2556 นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 2 ของการดำเนินการนะครับขณะนี้ ทางคณะกรรมการ กำลังดำเนินการตรวจนะครับอยู่ที่บ้านกอกหมู่ที่ 1 ตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้เขาก็ดำเนินการตามนโยบาย จังหวัดขอนแก่น บ่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของทางจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ การมาในมื้อนี้นะครับก็มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสันกัมปนวรวรรณ แล้วก็ท่าน พานิชท่าโบราณนะครับท่านปศุสัตว์ อำเภอ ท่านเช่าพิรมกิจนะครับกำนันตำบลโนนธาตุ นะครับได้เป็นกรรมการในการตรวจในมื้อนี้แล้วก็อีก หลายท่านนะครับที่มารวมกันนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับที่ได้ประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องภายในหมู่บ้านนะครับมาเข้ารับการตรวจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายนะครับที่ได้มีส่วนร่วม ในการดำเนินการ ในเทื่อนี้นะครับขอบคุณครับ
ตามนักแล้ว สีม่วงนี่สีงามแน่เนาะสีม่วงเห็นไหม แต่ว่าบ่มีคนอยาก ได้สีนั่น โอ้ มันแท้สิ เอาเอกสารของมันแท้ต้อง ไปหาเอกสารของมันแท้ วันนี้ติดตรวจของมันแท้ ดูซื่อๆ เด็กน้อยนักเรียนมันตรวจดีแล้ว
นั่งก่อนมา
ครับ
ออกข้างนอกก็ได้ดอก ดูข้างนอกก็ได้ดอก
ก็มันแก่ก็มันแก่
เอาบ้านไหน ข้างนอกก็ได้
คุณตาย
ได้ข้างนอกก็ได้ดอกเงี้ยวเลย
ได้เอาตรงไหนก็ได้ผมยังดอก ยิ่งกระต่ายเลยมันเห็นกระต่าย
ที่กลางเลยหลัง
ได้เขาสบายอยู่ บางฝาเลยแม่นเลย แต่ฝาที่เป็นต้องมีผิดนิดหน่อย
เอาใครลืมอันนี้เหรอคะเนี่ย สมุดธกสเนี่ยของใคร
เอาใส่นะ
ของพี่ตู้ จ้าเรียบร้อยจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เปิดออฟ
ได้เอาข้างหลังเลย
มาเข้ามาเลย
บ้านไม่ยัง ใช่ข้างนอกก็ได้ครับ
ได้แล้ว
กลับบ้านได้ครับ
ผ่านครับได้กลับได้เลย
กลับบ้านได้ผ่าน
เอานี่ก็ได้เดี๋ยว
มันมาย้ายหมอน
ค่อยๆทยอยมาก
โอ้
ก็โดน
ว่าไปเขียนนะ
คุณผ่าน